ว้าว ที่นี่สวยโคตร อ่า นี่เธอสามารถเลือกได้เลยนะว่าเธอจะกินอะไร เนื้อ ฉันอยากได้เนื้อทั้งหมดเลย เฮ้ๆ เฮ้ย ทำไมฉันถึงไม่มีกระเพาะใหญ่แบบนั้นบ้างนะ ว้าว พวกนี้น่าทานมาก กลิ่นหอมมากๆ ชิบไก่ เฮ้ย ดูเหมือนว่าที่นี่จะเป็นศูนย์รวมความรื่นเริงทุกอย่างเลยนะ ท่านแขกทุกท่านที่ได้รับบัตรเชิญ กรุณาเชิญที่ชั้นสองด้วยค่ะ ได้ได้ ทุกท่านกรุณารอสักครู่ ท่านเจ้าเมืองกำลังเดินทางมา ว้าว แก้วใบนี้มันสวยจริงๆ ใช่ เครื่อง ชุดเครื่องโต๊ะพวกนี้มันหรูหรามาก แถมเบาะก็นุ่มอีก <coughs> ทุกๆท่าน ฉันรู้นะว่าที่ทุกท่านมาที่นี่ พวกคุณมีจุดประสงค์อะไร เพื่อสิทธิในการซื้อสินค้า เพราะธุรกิจของตัวเอง แต่ทุกอย่างที่ท่านต้องการยกเลิกคือ ยกเลิกข้อ ยกเลิกกฎจำกัดการซื้อสินค้าใช่ไหม มันก็ใช่อยู่แล้ว หากไม่ใช่เพราะเหตุผลนั้น พวกผมจะมาที่นี่ทำไม ถ้าอย่างนั้น ฉันมีแผน ฉันอยากรู้ว่าพวกนายจะร่วมด้วยไหม ว่าแผนของนายมาเลย เมื่อท่านเจ้าเมืองมาถึงไม่ว่าเขาจะเรียกร้องอะไรก็ตาม เราต้องปฏิเสธ หากข้อเรียกร้องนั้นไม่ยกเลิกเกี่ยวกับข้อกำหนดการจำกัดซื้อสิ่งของ มันจะไม่เป็นไรเหรอ เขาเป็นถึงท่านเจ้าเมือง เกรงว่ามันไม่ดีถ้าต่อต้านเขา ใช่ใช่ ข้าไม่อยากโดนฆ่าตายเพราะเรื่องธุรกิจหรอกนะ เจ้าจะกลัวอะไร ขุนนางต้องการพัฒนาบ้านเมืองของตัวเองไม่สามารถเอาเปรียบพวกเราได้อีก ตราบใดที่เราร่วมมือกันไม่มีสิ่งใดที่เราต้องกลัว อ้อ คุณพูดถูก เอาล่ะ ไม่ว่าเขาจะพูดอะไร ถ้าเขาไม่ยกเลิกข้อกำหนดนั่นเราจะ เราจะไม่ซื้อสินค้าของพวกเขาแน่นอน สิ่งนี้ช่วยทำให้พวกเราได้ยินเสียงจริงๆด้วย แน่นอนสิ ฉันไม่เคยพลาดอยู่แล้ว จริงๆแล้วเสียงคือคลื่นความถี่ประเภทหนึ่งเราก็แค่ต้องสังเกตคลื่นเท่านั้นให้มากขึ้น พอพวกเราสามารถดักฟังได้อย่างง่ายดาย เอลลี่เธอจะต้องเลือกว่าผู้ใดจะเป็นคนใช้ระบบอัจฉริยะนี้ มันจะนำมา มันเป็นเพื่อเป็นหูเป็นตาของประเทศเรา อย่าลืมเลือกคนไว้ใจได้สัก สี่ถึงห้าคน หากข้าต้องการแค่ผู้มีความจำที่ดีเท่านั้น อ่า รู้แล้วค่ะนายน้อย ไม่มีเหตุผลเอาเสียเลย นายน้อย ดีกับพวกเขาขนาดนี้ ตอนนี้พวกเขากลับจะหาผลประโยชน์จากท่าน เฮ้ย ไม่ต้องพูดเสียงดังขนาดนั้นหรอก ฉันได้ยินหมดแล้ว ที่พวกเขาพูดแบบนั้น ขออภัยค่ะนายน้อย ก็แค่พวกเขาเห็นแก่ตัวมากไปหน่อย เอาล่ะเอาล่ะ ปล่อยให้พวกเขาสนุกกันต่อไปอีกหน่อยเถอะ แต่ถึงยังไงเวลาอยู่ต่อหน้าฉัน พวกเขาไม่มีสิทธิ์ที่จะพูดว่าไม่หรอก ว้าว เขาดูหล่อเท่มาก ไปกันเถอะเอลลี่ ค่ะ นายน้อย ชนะใจของพวกเขา ปล่อยให้ฉันจัดการเถอะค่ะ นายน้อย